สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก่อน
วันนี้เมนูแล้วครับริมคลองของเราสมุทรปราการวันนี้นะฮะ อากาศ เย็นสบายนะครับวันนี้
จ้าจ้า
เนื่องจากกลับมาจากภาคเหนือนะฮะ
จ๋ายังจ๋ายัง
เช้านี้นะครับ นี่เมนูอะไรเนี่ย
จ๋ายังจ๋ายัง
แกงผักขี้หูด
ผักขี้หูด
จ๋ายังจ๋ายัง
ใส่ดอกเงี้ยว
อ๋อ ชิมกันเลย ชิมกันเลย อืม
อืม
เจ๋า ชอบดอกขมๆอ่ะ
อืม ขมตาย
ขมมันหวาน ขมขมมันหวาน ล้ำขนาดนี่ อันนี้ ตำมะยม ตำมะยมนะฮะ มันก็แจ๋วเงิน
เดี๋ยวเลือกเอาลูกใหญ่ๆมานะดองดองไอ้นี่ไอ้น้ำกระเทียมดองโอ้โหโคตรอร่อยเลยสองวัน
เดี๋ยวลงมาเลยต้นนี้
อืม
เลย
อย่าปล่อยให้มันไปได้ของ
ดกมากมะยม
เอามาแล้วตากแดดได้กินได้
ดกมาก
อ่ะปะ
นี่ผักชะพู
เพื่อนไม่นั่น
กินกับตับมะยมนะฮะ อืมอร่อยเนี่ยต้มแล้วมันมันไม่ไม่แข็ง
อืม
อะไรอะต้มอะไรกิน
หัวปลา ใบชะพูไงต้มกินกับยำตำมะยมได้อร่อย อืมอร่อย เพยัง ไป
โอเคยัง
สวัสดีค่ะก่อน
เพียงหาย
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะยัง
ไม่มีเลย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายยัง
ทางนี้
โอเคโอเคโอเค